สวัสดีครับพี่น้องผม เตรียมตัวแล้วครับ อ่าเตรียมตัวครับ รีวิวสลีลูกเรื่องพาคู่ตาหน่อยไป ออกงานครับ จะเฮ็ดได้บ่ได้ดอก ฝนตกครับ มาเบิ่งหางลูกกระเดืองครับ นี่ใส่เพาโบกี้ครับ ใส่เพาโบกี้นะครับเป็นหางกระเดืองครับเฮ็ดกระเดืองเอานะครับ เวลาขึ้นมันจะบ่แพ้รถกระบะนะครับ วันในท่าสีครับใส่งานฟ้าวใส่งานนะครับมีเพาโบกี้มีแหนบครับ มีแหนบนะครับ นี่เพาโบกี้ แบบสิบล้อเลยครับ เวลาขึ้นเราก็กระเดื่องขึ้นนะครับมันจะบ่แพ้รถกระบะเราเอากับรถกระบะลากนะครับ เฮ็ดบ่ค่อยสวยงามครับฝีมือเฮ็ดเองประดิษฐ์เองครับ เวลาขึ้นแล้วเราก็งับลง นะครับ ไปเบิ่งมื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใดหน้างานเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หน้างานเราจะเป็นแบบใด ไปกับครูตาหน่อยครับ ฝนตกเบิดคืนครับ เละเป็นเละ โอ้ ถาดว่างรองเท้าก็ พังครับไปเข้า ไปเข้าไอ้ เอาดินเข้าข้านให้เพิ่น จะไปติดตามเบิ่งตอนหน้างานครับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่ กดติดตามนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จากใจดวงน้อยๆครับมือใหม่ครับ ฝากติดตามในเด้อครับเด้อพี่น้อง